โอ้โห ตรงตรง อิงแลนด์ค่อยๆลูกอย่ารองเท้าแตะสะดุด อิงอิง อิงไปใส่ผ้าใบไป ว้ายพี่ออ <laughs> พี่ออใจเสียแล้วนะ <laughs> ใจเสียไหม กลัวไหม เออกลัวอ่ะใส่รองเท้าไม่ถอดค่ะ อันนี้หยิบรองเท้าให้น้องหน่อย <laughs>